สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูเรื่องการสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าถ้าเป็นลูกจ้างอยู่นะครับจะต้องลาออกก่อนหรือไม่นะครับแล้วก็จะต้องลาออกตอนไหน ถึงจะไม่ขาดคุณสมบัตินะครับ เรื่องนี้นะครับก็นำมาจากอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับของเว็บไซต์ศาลปกครองซึ่งเป็นคำพิพากษาศาลปกครอง สูงสุดนะครับ ซึ่งพิจารณาตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่นะครับในมาตรา 12 นะครับ วงเล็บ 7 นะครับที่บอกว่า ผู้ที่จะรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะต้อง มีคุณสมบัตินะครับและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะครับโดยในวงเล็บ 7 เนี่ยบอกว่า ไม่เป็นนะครับลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐนะครับหรือรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือของส่วนราชการหรือของเอกชนซึ่งมีหน้าที่การงานประจำซึ่งคดีนี้ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้าน ได้ทำการสมัครในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ปรากฏข้อเท็จจริงว่าได้มีการลาออกจากการเป็นลูกจ้างเนี่ยในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ก็คือลาออกหลังจากที่มีการสมัครผู้ใหญ่บ้านแล้ว ซึ่งเมื่อในอำเภอเนี่ยเขาได้ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วนะครับก็ได้มีคำสั่งว่า ผู้ ที่สมัครเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติเนื่องจากว่าเป็นลูกจ้าง ซึ่งก็ได้มีการอุทธรณ์แล้วก็ฟ้องคดีกันนะครับจนถึงศาลปกครองสูงสุด ซึ่งศาลปกครองสูงสุดนะครับก็วินิจฉัยเกี่ยวกับความเป็นลูกจ้างนะว่าผู้ที่ฟ้องคดีเนี่ยมีสถานะเป็นลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานแล้วก็กฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับ โดยผู้ฟ้องคดีเนี่ยทำงานในตำแหน่งคนงานนะครับแผนกโกดังวัตถุดิบนะครับซึ่งทำงานประจำ ทุกวันเนี่ยนะแล้วก็หยุดวันอาทิตย์นะครับทุกสัปดาห์ มีการลงเวลาทำงานทุกวันนะครับบันทึกเข้างานเลิกงานนะครับจึงมีลักษณะเป็นลูกจ้างประจำของบริษัทนะครับ ตามมาตรา 12 วงเล็บ 7 นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นลูกจ้างนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือการที่ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ลาออกเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์เนี่ย จะถือว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดก็วินิจฉัยนะครับว่า ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันที่ผู้ฟ้องคดีสมัครเนี่ย ผู้ฟ้องคดียังมีสถานะเป็นลูกจ้างอยู่ จึงถือว่าเป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามนะครับตามมาตรา 12 วงเล็บ 7 นะครับของพรบลักษณะปกครองท้องที่ ซึ่งคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามข้อนี้นะครับ จะพิจารณาในเวลาที่สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งต่างกับมาตรา 12 วงเล็บ 2 แล้วก็วงเล็บ 3 นะครับอย่างวงเล็บ 2 เนี่ยบอกว่าอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีบริบูรณ์ในวัน รับเลือก หรือวงเล็บ 3 นะครับที่บอกว่ามีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำและมีชื่อนะครับไม่น้อยกว่า 2 ปีจนถึงวันเลือกเนี่ย กรณีตามวงเล็บ 2 วงเล็บ 3 เนี่ยก็จะพิจารณาในวันที่มีการเลือก ไม่ใช่วันรับสมัคร ดังนั้นนะครับคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดนะครับก็วินิจฉัยว่าคำสั่งของนายอำเภอเนี่ยชอบด้วยกฎหมายแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่จะสมัครผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองให้ดีก่อนที่จะยื่นใบสมัครครับ สวัสดีครับ